ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ อำนาจบ่าวไพร่ ในยุคไฟการเมือง ความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น หมายถึงแง่มุมหนึ่งของศีลธรรม หมายถึงคุณลักษณะทางบวกของคุณธรรม ที่ค่อยๆละลายไปในตัวตน คนที่บอกแค่ทางกายภาพ เพียงภายนอกให้คนอื่นมองเห็น แต่ภายในตัวตน มิได้สร้างความล้ำลึกในความจริงใจ แม้กับตัวเอง อยากได้ใคร่มี มันฝังรอยบาปติดตัวไปในทางผิดได้เสมอ แม้ทุกตำราทุกวิชาอาคม บ่งบอกถึงคำสอนในลัทธิใดๆ จะนำสู่ทางแห่งสัจธรรม ยังนำพาบิดเบี้ยวไปสู่กรรมได้เสมอ สำหรับคนคิดชั่วเพื่อเอาชนะความดีใดๆ รู้ชั่วดี ในเมื่อเดินถึงสุดทางบุญที่ทุ่มเทไว้ด้วยอำนาจ ชาวโลกและชาวเรา ร่มโพร่มไทรในใบบุญ ไม่ได้ร่วงหล่นไปไหนได้ ยกเว้น นรกมันมาจูงมือ ให้เดินตามมันไป ในสิ่งผิด หลายเชื้อชาติและวัฒนธรรมของแต่ละศาสนา จึงให้ค่าความซื่อตรง ซื่อสัตย์เป็นอย่างมาก ในหลายบริบทที่คอยเกาะสายบุญ บังรอยบาป สุดท้ายก็ปิดกรรมไม่มิด เหมือนเช่นนักก่อกรรม สายการเมือง กับพวกนักรบสีกากี ทำชั่วได้ดี แค่เดินจูงกันไปสู่เส้นทางบาป คอยดูยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งแค่ไหน ร่วงสู่ดิน คือกรรมเอาคืน ครับ สะท้อนต่อสิ่งที่มองเห็น ในแนวคิด แย่งฐานการเมือง ลงทุนเผาป่า ให้เกิดปัญหาไฟการเมือง โยนบาปสู่แผ่นดินเกิด เพื่อเอาชัยชั่วร้าย เผาผลาญบ้านเมือง อันเป็นแผ่นดินเกิดตัวเองและลูกหลาน สัตว์ป่ามันยังกลัวตาย จากแรงไฟป่าที่ลามข้ามนรก นรกกลับมาเกิดในกองทัพสีกากี ที่มีนายเป็นนักการเมือง แย่งชิงอำนาจ บนสายทางเดินของพวกนาย ไม่อายฟ้าอายดิน ปากกับใจไม่ตรงกัน พูดออกมาหน้าตาเฉย เราทำงานเพื่อประชาชน ลิงหลอกเจ้า บ่าวหลอกนาย คือเส้นทางอำนาจของบ่าวไพร่ในยุคนี้ สุคนธ์ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว แอท จีเมล ดอท คอม